เนี่ยต้นพันธุ์ต้นกล้าที่เราได้มาแบบนี้นั่นเพื่อน เราก็จะมา ก่อนที่เราจะลงแปลงปลูกเนาะ เนี่ยเราก็จะตัดยอด แบบนี้ นี่ ตัดให้เหลือ เราจะตัดยอดนะเพื่อนเนาะตัดยอด ให้เหลือแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วจากนั้นเขาก็จะแตก กิ่งแตกยอดออกมาใหม่ตามข้อตานี้นะเนี่ย ตัดออกมาเลยนะจ๊ะ ตัดออกมา นี่ เพื่อเราจะได้เลี้ยง ลำต้นเนาะ เลี้ยงลำต้นให้เขา อวบใหญ่ นะ นี่